สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเอาถ่านนะคะ เรามาเก็บเศษถ่านที่เราเผากันไว้นะคะ นี่ เอาไปเลยค่ะ ถ่านนะคะ คุณประโยชน์นะคะ มีแคลเซียม มีแมกนีเซียม โพแทสเซียมนะคะ ฟอสฟอรัส แล้วก็มีกำมะถันอยู่ในตัวนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปดูต้นทุเรียนอีกแล้วค่ะ เพราะว่าต้องให้กำมะถันน้องด้วยนะคะ จะได้ออกลูกเยอะๆนะคะ อ่ะ มาค่ะเก็บก่อนเลยค่ะได้ประมาณเกือบครึ่งถังแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเราก็ขุดหลุมประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาถ่านนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่า อืม แล้วเราก็กบนะคะ นี่โรยข้างนอกด้วยนะคะเพื่อนๆ โรยไปเลยค่ะ อันนี้คือการช่วยน้องนะคะ ให้มีอาหารค่ะ เออ <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราก็โรยไปแบบนี้นะคะ ก็ ช่วยน้องได้เหมือนกันค่ะ ทั้ง ในดินนะคะ แล้วก็หน้าดิน นะคะ นี่ค่ะ เราใส่เยอะๆเลยนะคะ ถ้าสำหรับพื้นที่นะคะ ที่ไม่ใช่มีกำมะถันเยอะนะคะ ก็เอาถ่านนี่แหละค่ะช่วยได้นะคะ ทั้ง น้ำที่แช่ออกมาจากผงถ่านหรือขี้เถ้า นะคะ หรือพวก น้ำซาวข้าว น้ำมูลไส้เดือนนะคะ แม้กระทั่งปุ๋ย อ่า ขี้วัวนะคะ หรือจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าว จากนมเปรี้ยว ได้ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็พี่มอคค่าก็ อ่าเอากำมะถันนะคะ จากถ่านนะคะ ก็เอามาให้น้องถ่านล้วนๆเลยนะคะ นี่ มันอาจจะมีเศษๆอะไรปะปนกระสอบมาด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็โรยๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่าโรยทั้งโคนต้นนะคะ เมื่อกี้นะคะ ที่พี่มอคค่าขุดหลุมไว้แล้วก็รอบๆโคนต้นเลย เดี๋ยวเวลาสักสิบโมงนะคะ หรือตอนเย็นก็ได้ค่ะ ให้น้ำกับสปริงเกอร์เนี่ยนะคะ มันก็จะปั่น นี่อันนี้เราก็ให้น้องเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะกำมะถันเลยค่ะ ใส่กำมะถันเยอะๆนะคะ ทุเรียนออกมาเนี่ยก็จะได้มีลูกสวยๆนะคะ น้องก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะต้นนี้ เออ เริ่มมาที่ตุ่ม ตะปูแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ เริ่มมามีตุ่ม ตุ่มตะปูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะออกมาเป็น ตีนจกนะคะ นี่น้องก็จะเริ่มออกมาแล้วนะคะ ก็ให้น้องนะคะ ให้อาหารเยอะๆค่ะ ช่วงที่เขากำลังจะเป็นตุ่มเป็นดอกเนี่ยแหละค่ะ อ่า ถ้าคลิปนี้นะคะของพี่มอคค่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โชแชนแนลด้วยนะคะ เอาไว้คลิปหน้า เรามาเจอกันใหม่ค่ะ ว่าน้องเนี่ยติดช่อดอกกี่เท่าไหร่ ส่วนวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อน